ท่ามกลางกระแสการเสริมทัพก่อนเข้าสู่ช่วงโค้งสำคัญของฤดูกาล มีรายงานล่าสุดเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลและซันเดอร์แลนด์กำลังจับตามองสถานการณ์ของโรลันด์ ซัลไลแบ็คขวาชาวฮังการีอย่างใกล้ชิด โดยดีลนี้ไม่ได้มีเพียง 2 สโมสรเท่านั้น เพราะเบรนท์ฟอร์ดก็เข้าร่วมวงแข่งขันเพื่อแย่งชิงลายเซ็นของแข้งรายนี้เช่นกัน รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลเริ่มติดตามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของซัลไลมาตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว ทีมงานแมวมองของหงส์แดง เฝ้าประเมินพัฒนาการของเจ้าตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านเกมรับ ความเร็วในการเติมเกมรุก และความสามารถในการเล่นตามแท็กติกสมัยใหม่ ซึ่งเหมาะกับระบบฟูลแบ็กที่ต้องมีบทบาททั้งสองฝั่งสนาม ในขณะเดียวกันซันเดอร์แลนด์ที่กำลังวางแผนยกระดับขุมกำลัง ก็เห็นศักยภาพของแบ็คขวารายนี้เช่นกัน พวกเขามองว่าประสบการณ์ในระดับทีมชาติฮังการี และสไตล์การเล่นที่ดุดัน จะช่วยเพิ่มมิติให้แนวรับของทีมได้อย่างชัดเจน ด้านเบรนท์ฟอร์ดเองก็ขึ้นชื่อเรื่องการสรรหาผู้เล่นอย่างชาญฉลาดและคุ้มค่า การเข้าร่วมวงล่าตัวครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาเชื่อมั่นในศักยภาพของซัลไลและอาจพร้อมยื่นข้อเสนอที่จริงจัง หากสถานการณ์เปิดทาง สถานการณ์ของดีลนี้จึงน่าติดตามอย่างยิ่ง เพราะเมื่อ 3 สโมสรจากอังกฤษต่างให้ความสนใจ ย่อมหมายความว่าการแข่งขันอาจดุเดือด ทั้งในด้านข้อเสนอและแผนงานระยะยาวที่นำเสนอให้ตัวนักเตะพิจารณา และต้องจับตาดูว่าในท้ายที่สุด โรลันด์ ซัลไลจะเลือกเส้นทางใดในก้าวต่อไปของอาชีพค้าแข้งของเขา